โอ้โห มาเป็นอย่างนี้ลูกค้านี่นี่โอ้
จนน้ำขุ่นพี่น้องบุกเบียกบุกเบียก
อ๋อเถอะ อืม
ของแท้ของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้ของแท้
คน มาที่ทุกคนมีแต่ปลาคอปลาคอ ดูเลยโอ้โห นักเลย โอ้ปลาดุกพี่น้อง อ๋อ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ปลามันขึ้นมาก่อนในห่มนี้ จนเหย้าจนคุ้นหมดนี่ล่ะ คนก็เหย้าอยู่ว่าแต่ปลาโอ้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  โอ้ โอ้ โอ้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 เอ้ยเกือบเข้าห่ำ จุดคุณทุกคนดู เออ
นี่น้องพี่
ลึก ปลาคอเนี่ยเนาะ ปลาดุกปลาดุกปลาคอ มันเลินนกกินนะผู้นกย่างฉลานอยู่นะนกย่างเห็นบ่ พุ่น แม่นเบิดอ่ะนกย่าง พูดพูดอยู่บ่ไปเลยนกย่างกัน มันกินลายเนาะ หาปลาคอนมานี่ มันนั่นอยู่แถวพื้นผาเลยทุกคน อยู่แถวพื้นผาเนาะ
โอ้ยข่อยสิไปหาเก็บอันนั้นให้เจ้าเฮ้ย
เก็บยัง
ย่านปักขะแยงปัก
อู้ อู้
ย่านปักขะแยงปักมือ
ปลาขะแยงบ่มี
อ๋อ โฮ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 
ขะแยงบ่มี ปีนี้ปลาบ่มีใครมาเอาเลยโอ้ มีปลาฮ้อนแด้ปลามันตายมันเลยนะ ตัวตายก็มีนะปลานะโอ้แต่เสียดาย
มันจะคนแล้วสิตายก่อน มันหอน อ้าวไล่ลงแล้วทางน่ะ เอาสิวิ่งตรงนะไหม
ผู้ปลาเลยนะ นี่บุยนะ
ใช่ นี่เจ้าว่ามันบ่มีปลาขะแยงหาแนม นี่
ตาย
นี่ นี่
ตาย
มันสิปักมือนะ
โอ้ ตายเลย เอาไปใช้ปลานี่นะ
มันหมุนเขา หมุนเขาทั้งขั้น เห็นบ่ ปลาขอหรือปลาดุกเลย
บ่เห็นจ้ะ
อ้าวก็มันหมุนเขาเลยฮะ หมุนวุดวุดเขา
เลย โลอยู่บนบ่เห็นป่ามัน
เด้หมุนอยู่ถึงนี่บ่แม่นเด้ เห็นบ่
อืม นึกอะไรได้
หมุนดุยดุยดุยเขาในหันฮะ คอยแนมเบิ่งอยู่ หมุนลูกบอลห้อยมันฮะ
ปลาเค็ง
เจ้าก็อย่าแม่คักกาย ยันปลาขะแยงนะ
เห็นหู เย็นหูปลาไหลหลาย รุดอยู่ ต้องความมันเลยบ่จากปอตัวนั้น
ก็เห็นมันหมุนดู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 ค่ะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ นี่แถวนี้ นับปลาแล้วนี่ โอ้ปลอย แล้วนี่ โอ้ตัวใหญ่เลยโอ้ปลาแล้วทุกคน แล้วทุกคนเออ ฮักลีตัวใหญ่
จะมันออกไปจะวิ่งค่ะ
เดี๋ยว กูจะปลาแล้วนะทุกคนนะ นะ อู้ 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 นี่ <laughs> ปลามันลือนกกินเนาะทุกคนเนาะ นกย่างมากินหลายหลาย เออ
เนมในหัวเข่าเกี่ยวกับปะโค
โอ้ นาน ร้อยทุกคน ง่ายได้หาปลาเนาะ
เฮ้ยปลดตนาลงเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอลใหม่ฮะดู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 เอ้ย
ใช่ใช่ นี่ ปลาโรดบ่
เออ ปลดบลุบลุกแล้วมันลอยลุยลุยลุยลง เห็นปะ นี่นี่เดี๋ยว
โอ้เห็นแล้วแล้วนะ
ปลดปะ
โอ้โห
ปลาดุก
ปลาใช่
ปลดแล้ว
โอ้รุกพี่น้อง
แมบคักเด้
ปลาดุกนี่จะหังเฮงเลยได้ทุกคนเลย
นี่ออกเลยปลาเค็งอ่ะ
ตัวฮักนี่
หมุนลงในแจ้ชวิงน่ะ
น้ำยะ แบบ เดี๋ยวจบแล้วเนาะ ปวดปลาดูแล้วนะ ปลาดูแล้วมาอ้อมมานี่ โอ้โอ้โอ้ ไปใช่ไหมคน ปลามันน้ำคอนแล้วนี่ยังทอนปลาตายตัวตายก็มีนะทุกคนนะ เพราะว่า น้ำแห้งเกิดแหละฝนก็บ่ตกจากเธอ โอ้ปีนี้น้ำแห้งแล้ง ปลาก็ได้ นี่ก็แล้วไม่ใช่ เห็นใช่ ดูสิดูดิโอ้ปลาแล้วทุกคน
อืม
หืม ปลาฉัน ตามหาปลาแล้ว อยู่ที่ไหน เห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วโอ้โอ้ นี่ฮ่าฮ่า เป้าหมายคือปลาเร็วนะทุกคนเนาะ
มัน
โอ้เห็นแล้วทุกคนโอ้โอ้ โอ้ ได้เลย คันหาปลาเร็วเนาะ เป้าหมายคือปลาเร็วเนาะ นี่นะ นาน เรียบร้อยทุกคนโอ้ตัวนี้เห็ดท้าทายแท้ตัวนี้
ระวังมันสิออก
โอ้เห็นได้แล้วทุกคนโอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ เออเออ เออ แล้ว กับ
ก็ว่าปลาตาย
คอ
นี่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 
นี่พูดแล้วทุกคนตัวพระพระไปเลยทุกคน พูดแล้วนี่ ไปทางใดล่ะโอ้ โอ้ โอ้ ไปแล้ว อืมอืมอืม เอาผู้มานี่กันนี่ ยากอะไรปลาข้อน้อยนี่ โอ้จับปลาเบื้องเดียวนะมันคือช่องมือทุกคน นี่ ไปเลย อู้อู้อู้ มันอ้อแต่ชวิงบ่
โอ้
มัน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 
นี่แต่ขี้ตมกองไป
มันหูเนาะปลามันยุ่นหูเนาะ นี่ หูนี่บุยบุยมัน
เว้นเลยบ่ตัวน่ะ
อืมเห็นเลย
เออหันเด้ในขั้นหันหันหัน
ตายแล้วนะตัวนั้นฮะ ตัวนั้นตายเลยได้ไงนะ ปลาตายแล้วตัวนั้น หูปลาเลยนะ หูปลาให้ทุกคนนะ เดี๋ยวนี้
เอาดูคอนนี่มันบัง เออ
โอ้ปลา ปลาทุกคนปลา งามเลย ตัวนี้งอกกันเดี๋ยวดิ ยังนะตั้ง
บ่ออกก็ยาบ่เอาออกก็ยาวิทย์อยู่ดอก
เจ้าเห็นบ่
เออ
จำรถเลยจำลง ปลาอยู่ในนี้ทุกคน ทุกคน ปลาคอนทุกคน เห็นบ่ทุกคนโอ้ โอ้ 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 งาน โอ้โอ้ย โอ้ อะไรวะโอ้ย งาน มานมานทุกคนมานมาน
เต็ม
ไปเจ้าเขาห่มไป
หอนแล้วนะก่อนกัน
พอแล้วเออ เขาห่มไป นี่ตัวนี้กัน ฮ่า คักหลีเลย นี่ สามตัวเล่น โอ้คักหลี ม้วนพี่น้องทุกคน หมดเลย
มากลายบ่ฮู้แดดดอก
น้ำก็มีปลา เอาไหมเอาไหม
อืม
นี่เชื่อ
มีป่ะ
อืม
อยู่
เย็นคักเลย โอ้ เบาเอียน ดิ เอียน เอียน
เฮ้ยฮู้อีสังเฮ้ยอันนี้เฮ้ย ฮู้เอียนหรือฮู้ป้า หึ
กิโลขึ้นป่ะ
น้ำบ่ได้ฮ้อนบ่เจ้าแม่
ไปแม่คือทายผมบุญเขาเรียน คือบ่เห็นปะ พงข้างนี้ก็บ่เห็นปะ ปลากระดูดตัวใหญ่เฮ็ดแห้ง แห้งกินโอ้แซ่บ วิถีชาวบ้าน หาปลากลางหนองบึง ที่มันเหือดแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ขอไม่มีนะเข้าเข้าเข้า
มันมันพี่น้องทุกคน ข้างล่างข้างล่าง หมดลายเนาะ ตายขนาดปากเดิน เดินทั้งกุ้งแล้วทุกคน
โอ้ยน่ะเป็นเพื่อน นี่มองนี่เฮ้ยนี่นี่ นี่มองนี่นี่
ไป ไปมือนะ กุ้งงามเลย
อืมอืม อืมอืม
บ้านละสิบละสิบทุกคน เดินหลายหลาย เขาหดชง ไอ้กูบ้า สาหิได้หลายคน สาเนาะ เป็นไง บ่
ทางหลัง
พูดเออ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 โอ้
อืมชงตัว
โอ้
อืมเห็นบ่
สองตัวทุกคน อือตัวน่ะตา อยู่ตัวนั้นน่ะ มาข้อหลายๆคนเลย อือกุ้งหลายเลยกุ้ง
นิ่มนิ่ม นิ่ม
ใช่
ดิช่องจุกลุกนะ
ว่า
เออ
เห็นบ่
เห็น มันตรงนี้
นี่นะ
เจอทางหลังพูน ในป้ายฉลามหัน
เอากระปั๊มขึ้นมาบนใดนี้
เออ เออ
นี่นะป่าเนี่ย น่ะป่า กุ้งขนาดบางเลย
ช้อนเอาละกุ้งนะ
ไม่ชอบ ฮะ
มันบ่อยู่คันมันบ่แม่นแยงเคี้ยวค่ะ มันห่างสวิงจัง เบิ่งเด้อปลาขะแยงบ่จัก ลอยดุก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 นี่อย่าคือปลาขะแยงคอยเบิ่งนี่ ฮะแม่นอลีปลาขะแยงปลาขะแยง อ้ากุ้งอะนะเฮ้ยตักอันนี้
นี่หลายๆเลยกุ้งฮะชิบนะเนี่ย
เข้ามาไกลๆแล้วตักอันนี้ โอ้ปลาขะแยง นี่มาเอามือวิดวิดวิดเอากุ้งนี่ ก้นคองจะมันห่างบ่ อืมอืมอืม
ลายนี่กุ้งนะ กุ้งหลายเลยพอแต่ ลึก อืม กุ้งงาม
เบิ่งไง
ไม่โจดได้กัน กุ้งขึ้นไปก้อยก่อนทุกคน
มามาสิจับนี่มาสิมาวิ่งค่ะ
งามกุ้ง ครับเด้อ อืม โอ้เรื่องงามดิ โอ้เสียงมันทุกคนโอ้นี่ทุกคนนี่ โอ้ โอ้โอ้ มาเป็นอย่างนี้ลูกค้านี่นี่โอ้
จนน้ำขุ่นพี่น้องบุกเบียกบุกเบียก
อ๋อเตอ อืม
ของแท้ของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้ของแท้
คน มาที่ทุกคนมีแต่ปลาคอปลาคอ ดูเลยโอ้โห นักเลย โอ้ปลาดุกพี่น้อง อ๋อ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ปลามันขึ้นมาก่อนในห่มนี้ จนเหย้าจนคุ้นหมดนี่ล่ะ คนก็เหย้าอยู่ว่าแต่ปลาโอ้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  โอ้ โอ้ โอ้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 เอ้ยเกือบเข้าห่ำ จุดคุณทุกคนดู เออ
นี่น้องเลย
โอ้ คน ฮักอะไรม้วนอะไรนี่ หาปลาตำห้อย ว่าจะมาชนนะ คนนะ ผู้ปลาเดียวทุกคน โอ้เจ้า มันมันมัน มันคักมันนี่ทุกคน อืม มีมีประจักษ์ โอ้มีทุกคนโอ้ โอ้ สองตัว นี่ นี่ <laughs> นี่ โอ้ ปลามันนำคอนเลยฝนตก
นู
ได้หรือเปล่า
อืม